สี่กิโลเมตรนะครับมาลงชื่อเรียบร้อยนะฮะ ยี่สิบรางวัลแล้วยานะครับไปที่ บันทึกภาพโดยโดรนนะฮะ เรียนเชิญเลยนะครับสำหรับนักกีฬาที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับมาลงทะเบียน มีน้ำและกล้วยนะฮะ โอ้
วันนี้เราวิ่งเพื่อสุขภาพเราไม่เน้นรางวัลแต่เรามีรางวัลให้ทุกท่านนะครับ
ยืดครับยืดยืดเลยพวกเรายืดแล้วน็อกเลยพอยืด ฮะยืดปุ๊บก็น็อก นี่ ก็เรียกในห้องอ่ะไอ้นักเอื้องนักเอื้องคนอื่นไอ้ปอปอเอื้องนักเอื้องอะไรเรียนนะคะ
อ๋อยังดีเรียกพี่โอ้น่ารักอ่ะ
สี่กิโลกันนะคะ
สองโลยังไม่ทันเหนื่อยนะ
สี่กิโลมีสติกเกอร์นะคะสี่กิโลมีสติกเกอร์นะคะใครยังไม่มีสติกเกอร์ติดสี่กิโล
สองโลนี่สองโลพี่
เอามาต่อ
พี่ห้าทีก็ถึงแล้วมั้งเนี่ย
ลงทะเบียนด้วยนะคะ
พี่ซอยหิวยัง
ยังเลยเช้ากินกาแฟอย่างเดียว เดี๋ยวขอ ขนม
มีกล้วยมีส้มมีขนมปัง
พลังนักวิ่งเลยกล้วย
กล้วย
พอพอทานข้าวมายังเนี่ย
ยังครับ
ยังเนาะ
กล้วยพอแล้ว
เดี๋ยวทานขนมอย่างเดียวก็พอ
ต้องกินนำแล้วเนี่ย น้องๆไม่เห็นใครกินเลยมีคนแก่กินแล้วเนี่ยยังอยู่แล้ว
ผมเคยไปจะนะตอนที่กำลัง commissioning เจอฝ่ายเป็นกอง <laughs> ปีนู้น ตอนนี้ช่างชนาทิพย์เป็นเป็นกองนะ
เป็นสิบเอ็ด
อ๋อสิบเอ็ดแล้วผมได้เห็นตำแหน่งกองอ๋อเป็นสิบเอ็ด หลายปีแล้ว
อย่าลืมมาลงทะเบียนกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับฝ่ายเหมือนบางปะกงไอ้บางปะกงเหมือน <laughs> เหมือนทางจะนะไหม
ผมว่ามันเหมือนจะนะบวกภาคใต้และบวกมาเป็นบางปะกง
อ๋อครับ แต่ที่นี่เขาบรรยากาศนี้ก็อาจจะเป็นคนเก่าคนแก่ละ
ก็ก็ส่วนหนึ่งอ่ะก็เหมือนกระบี่ไง
ผมผมจะเกษียณแล้วนี่
ยังเจนอยู่ใช่ไหม
ผมศิษย์เก่ากระบี่ กระบี่รุ่นที่เขาว่า
พี่เสริมวิ่งสี่โลเลยครับ
ฮ
ฮะ
โล ต่อให้เขาเนาะ
นี่กล้องอยู่นี่อ๋อ น่าจะแถวแถวนี้นะ
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
เฮ้ยไงพี่สีนี่หว่า
ลงว่ากี่โล
ไปไปลงทะเบียนลงลงลงไม่ใช่ลงนะ
ขวานะครับด้านขวา
ผู้หญิงเต็งหนึ่งมาแล้วผู้หญิง
มีชื่อป่ะถ้ามีชื่อมันจะไม่มีไม่มีนะแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์หนึ่งแผ่นครับ อันนี้เป็นแผนที่นะครับ เราจะมียูเทิร์นนะครับที่หน้าเทอร์มอนนะครับ
สำหรับท่านที่มาถึงแล้วนะฮะเรียนเชิญนะลงทะเบียนนะครับทั้งสองระยะสองกิโล สิบอันดับแรกนะเรามีของรางวัลมอบให้นะครับ เป็นการทัวร์เชียงรายเชียงใหม่นะฮะ
เอารางวัลหน่อย
เอาละครับ สัญญาสำหรับระยะในการวิ่งนะครับสองกิโลแรกนะครับเราจะ ไปกลับตัวที่บริเวณนะครับตรงสี่แยกพัสดุนะฮะสำหรับระยะทางสองกิโลนะฮะ ส่วนระยะทางสี่กิโลนะครับเราจะไปกลับตัวที่บริเวณ หน้าตึกห้าชั้นนะครับสำหรับระยะทางสี่กิโล
เจอดี แล้วก็วนกลับ
ทีนี้หยุดทีนี้หยุด หรือถ่ายและดวงใจ นักกีฬานี่เรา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 มีสถิติทุกคนนะฮะสถิติทุกคนครับวันนี้นะครับสำหรับอายุห้าสิบอัพ
ถ่ายวิดีโอหรือเปล่าคะ
จ้า
โอ้ยวันนี้เต็มที่
วันนี้วิ่งกี่กิโลครับ
วันนี้เหรอ คาดว่าจะเดินนะ <laughs> เอาเอาแค่สองเอานิ้วเดียวนิ้วเดียว
ครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเดินเป็นเพื่อน
ได้ค่ะ
นะครับแปดนาฬิกาเราจะมารวมกันที่บริเวณจุดปล่อยตัวนะครับโดยประธานจะปล่อยตัวนะครับนักกีฬานะครับระยะแรกก็คือสี่กิโลก่อนนะครับสี่กิโลเมตร
ใส่ใส่ไฟพูดแล้วสอง วันนี้วิ่งหรือเดินครับหมอ
ทางสี่กิโลไปรอสองกิโลนะส่วนการเข้าเส้นชัยนะ
จะพยายามวิ่งนะคะ แต่เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะวิ่งได้เยอะขนาดไหน
ก็แล้วแต่ระยะการวิ่งนะว่า
ครับผม
ตอนนี้เราถ่ายทอดสดนะครับจากโรงไฟฟ้าบางปะกงนะครับสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬานะครับโดยมีผู้อำนวยการของโรงไฟฟ้าบางปะกงนะครับนี่ตอนนี้แกเล่นทุกประเภทกีฬานะมีทักษะมากอย่างยิ่งนะก็ถือว่าเป็นผู้นำนะครับที่นำเรื่องของการกีฬานะครับแล้วก็ทำให้พนักงานนั้นมีความสุขในการแข่งขันกีฬาด้วยนะวันนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับเจอแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับระยะสองกิโลนะครับ ใกล้แปดโมงแล้วนะครับเรียนเชิญสมาชิกเลยครับมาตรงตรงนี้นะ
เดี๋ยวเราครับลงชื่อนะสติ๊กเกอร์เลยครับแปะนะครับแปะที่หน้าก็ได้ครับ แปะที่ใจก็ได้ครับ
มาที่จุดสตาร์ทเลยนะครับด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพแล้วก็ประธานเปิดการแข่งขันนะครับแล้วก็ปล่อยตัวนะครับในระยะสี่กิโลเมตรก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยระยะสองกิโล
บ้าบอ แปดโลหารสามได้ไหม
ระยะทางสองกิโลเมตรนะครับ
โอเคพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด